สวัสดีทักทายจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องอุทัยพรมแสนปังอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า มื้อนี้ก็สิอั่นมาปลูกหอมบั่วเลยจ้า แปลงเก่าเราจ้า สิมาปลูกหอมบั่วเลยในแปลงเก่า พ่อบ้านกำลังเตรียมแปลงจ้า จ้า เตรียมแปลงเพื่อที่สิปลูกหอมบั่วเลยจ้า หน้าฝนหญ้าก็หลายจักหน่อยจ้า จ้า พ่อบ้านกำลังเตรียมแปลงเพื่อที่สิปลูกหอมบั่วเลยจ้า แปลงนี้เป็นแปลงเก่าหอมบั่วเลยที่เราถอนส่งให้ลูกค้าเบิดแล้วจ้า เราถอนส่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาเติมดินจ้า เราเอาดินมาเติม เอาดินเติมใส่ให้เต็ม ดินเติมใส่แล้วเรามาใส่ปุ๋ยคอกจ้า ให้เต็มเข่งแบบนี้จ้า ให้เต็มเข่งแบบนี้เลย เราเติมปุ๋ยคอกใส่จนเบิดแล้ว ทีนี้ต่อไปเราก็สิมาผสมจ้ะ ผสมคลุกเคล้าให้ดินกับปุ๋ยคอกของเราเข้ากันดี เพื่อที่สิได้รับสารอาหารที่เราถอนออกไปแล้ว อั่น หอมรุ่นที่เราถอนออกไป อั่น เขาก็สิดูดซับเอาสารอาหารที่เราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังออกเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ สารอาหารเราก็ไปนำหอมซุมที่เราส่งไปเบิดแล้ว ทีนี้เราก็มาเตรียมแปลงใหม่ เราก็ต้องเพิ่ม เพิ่มปุ๋ยคอก เพิ่มสารอาหารลงไปจ้ะ จ้ะ เราก็ใส่ไปเบิดแบบนี้ จ้ะ ฝั่งทางอั่น ข้างทางนี้แล้วแล้วจ้ะนี่ ผสมแล้วเรียบร้อย คลุกเคล้าดินกับปุ๋ยคอกเข้ากันแล้วเรียบร้อยจ้ะ เราสิใส่ อั่น แถวเรียงสี่จ้ะ เพราะว่าเราสิ อั่น ยามเวลาเราผสม ผสมดินก็สิผสมง่าย ยื้อถึงจ้ะ แต่ว่าข้างทางนี้บ่ทันได้ บ่ทันได้ผสมจ้ะนี่ ก็สิเป็นส่ำนี้ ดิน ดินกับไอ้ปุ๋ยคอกเรานี่ต้องใส่ให้เต็มเข่งเด้อจ้ะ ถ้าบ่เต็มเข่งนี่หอมก็สิบ่งามดีจ้ะ จ้ะ ฝั่งทางนั้นเพิ่นผสมแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อบ้าน จ้ะ ปลูกชุดนี้เราก็สิปลูกประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเข่งจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนจ้า คนก็สิบ่นิยมปลูกปานใด เพราะว่าช่วงนี้มันอั่น ฝนตกน้ำรึม คันเราปลูกกันใส่ในแปลงนี่ก็สิปลูกยากจักหน่อยจ้า แต่ว่าปลูกในเข่งนี่สิปลูกได้ตลอดทั้งปีพู้นล่ะ แต่ว่าเราสิเตรียมต้นพันธุ์ไว้เพื่อที่สิไปส่งให้ลูกค้าช่วงเกี่ยวข้าวดอจ้า ชุดนี้ร้อยห้าสิบเข่งจ้า พ่อบ้านกำลังผสม ผสมเตรียมดินเพื่อที่สิทำการปลูกเนาะจ้า ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีดีจ้า ถ้าดินเราดีแล้วเราปลูกลงไปเราก็สิบ่ได้ดูแลรักษาหลาย เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่บ่ได้รดน้ำเลยล่ะจ้า สะดวกสบายจ้า จ้า นี่คือแปลงปลูกของเราที่พ่อบ้านเพิ่นได้ผสมดินแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผสมดินกับปุ๋ยคอกเข้ากันเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้ฝนก็บ่ตก เราก็สิได้รดน้ำก่อนปลูกจ้า จ้า นี่คือแล้วแล้วจ้า เพิ่นผสมดินแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า จ้า เราก็ได้เปิดน้ำใส่จ้า สิเปิดน้ำใส่ให้แปลงของเราเปียกชุ่มจ้า แดดออกพอดี เปิดน้ำใส่ให้เปียก เราสิรดให้ชุ่มๆพู้นล่ะจ้า เอาอย่างเปียกคักๆเลยจ้า ก่อนสิปลูกก็คือเอาให้เปียกคักๆ แดดดี น้ำก็ไหลแรงจ้า จ้า หลังจากที่เรารดน้ำจนเปียกชุ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ เรารดน้ำเปียกชุ่มเบิดซุเข่งแล้วจ้า เราก็พร้อมที่สิลงปลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า สิพาไปเบิ่งพ่อบ้าน มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกแบบใหม่จ้า ปลูกแบบว่าสิคลุม คลุมฟางทีหลังจ้า เพราะว่าเราคลุมฟางก่อนนี่สิปลูกยากจักหน่อยจ้า บางเทื่อรากเขาลงบ่ฮอดดิน บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิ อั่น ลองปลูกแบบ แบบเราปลูกก่อนค่อยสิมาคลุมฟางทีหลังเนาะจ้ะเนาะ จ้า มาเบิ่งพ่อบ้านเลยบาดนี้ อั่น เราสิเฮ็ดแบบใดแด่เกาะ อั่น ตา
แบบใหม่เราสิปลูกเราสิปลูกก่อนเราจั่งสิคลุมฟาง เพราะว่านี่แต่เราก็เลยต้องตัด ตัดให้มันสั้นกว่าเก่า เพราะว่าบัดนี้เพราะว่าคันแม่นเราจ่งไว้ยาวแต่ก่อนเราเคยปลูกเคยมันสิต้นยาวแม่นบ่
จ้า
มันก็ยามเราปลูกฟางมันฟางมันจะเตะมันจะมีปัญหา อันนี้เราตัดต้นมันก็สิแข็งแถวนี้ยามมันแตกยอดปั๊บมันก็สิแทงจากฟางขึ้นมาได้เลย
เราตัดต้นพันธุ์สั้นกว่าเก่าจ้ะ
แม่นแม่นตัดต้นพันธุ์สั้นกว่าเก่า คือจั่งซี้เราก็
เพราะว่าแต่ก่อนเราตัดยาวกว่านี้เนาะ
แม่น การปลูกก็คือ คือกันล่ะกับปลูกลักษณะ คันมันทรงนั้นเราก็ใส่สองก็ได้เพื่อความมั่นใจ ให้ต้นพันธุ์เราหลายก็นั่นโลด สิได้ติดง่ายง่ายแตกกอไวไว
ต้นพันธุ์เรา อั่น เพิ่งสิ อั่น ตัดว่างหั้นเนาะ เบิ่งเขา เขาอยากแทงยอดแล้ว
แทงยอดไว้ ปักไปจั่งซี้ ก็ปลูกไปเลย
จ้ะ เราปลูกแบบนี้มันก็สิง่ายกว่า อั่น คลุมฟางก่อนเนาะ
คลุมฟางซั่วเราสิแหย่ลงไป ซั่วสิไปฮอดลางเทื่อมันก็จัก อั่น ลงเลิกบ่ลงเลิก เทื่อ ฟางลางเทื่อมันก็ติดขึ้นมายามมันฟางมันแห้งอะ ตอนมันเปียกก็ยุบลงไปอยู่ แต่ตอนมันแห้งปั๊บมันก็ มีขึ้นมาแล้วปั๊บมัน มันดันขึ้นมาปั๊บมันก็ดึงหอมเราขึ้นมานำ บัดนี้หอมรากมันก็บ่อยากติดดิน บัดนี้มันก็มีปัญหา
รากลอย
ได้ได้ซ่อมหลาย ได้สามหลาย อันนี้คือเราเฮ็ดจั่งซี้ก็คือโอกาสติดก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โลด ต้นพันธุ์เราก็ผ่านหน้าแล้งมาก็ทรงอยากน้อยแหน่ เราก็ใส่สอง แต่หั้นแข็งความแข็งแรงมีแท้ล่ะ
ปลูกปักดำง่ายง่ายจ้ะแบบนี้ ปลูกได้เร็วกว่ากันจ้ะ บ่เสียเวลาในการปักดำ การปลูกจ้ะ อั่น คันเราคลุมฟางก่อนนี่ต้องได้พิถีพิถันจักหน่อย เพราะว่ามันอยากปลูกยาก คัน อั่น รากเขาบ่ลงฮอดดินนี่ก็ลอยขึ้นมาก็คือบ่ยังจ้ะ ได้สามหลาย มื้อนี้ก็เลย อั่น สิเฮ็ดแบบใหม่ ตัด ตัดใบให้สั้นกว่าเก่าจ้ะ ตัดใบให้สั้นแล้วก็ปลูกซะก่อน ปลูกซะก่อนแล้วค่อยสิมาคลุมฟางนำก้นจ้ะ เพราะว่าคลุมฟางนี่ก็สิดีหลายอย่างจ้ะ ควบคุมความชื้นให้เราได้ดีจ้ะ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้หอมของเรานี่มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด แล้วก็สิสามารถคุมวัชพืชได้พร้อมจ้ะ คันเราคลุมฟางนี่สิบ่ สิบ่ค่อยมีหญ้าหลายจ้ะ วัชพืชสิบ่หลาย ก็สิดูแลง่ายกว่ากันหลายจ้ะ จ้ะ พ่อบ้านก็สิปลูกไป อั่น ของเรานี่เฮ็ดแถว แถวเรียงสี่เนาะ แถวเรียงสี่ไปจ้ะ เพราะว่าสิยื้อถึง เราสิปลูกฝั่งละสองเข่งจ้า ปลูกสองฝั่ง เราสิปลูกฝั่งนี้ซะก่อน จ้า เราก็ได้ปลูกแล้วแล้วเนาะจ้ะบาดนี้ จ้า ก็สิเป็นจั่งซี้จ้า ปลูกแล้วเบิดซุเข่งแล้ว จ้า เราปลูกแล้วเบิดแล้วบัดนี้ อั่น ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาฟางมาคลุมจ้า จ้า พ่อบ้านก็สิเอาฟางมาคลุม จ้า เราก็สิคลุมไปเทื่อละเข่งเทื่อละเข่งแบบนี้ล่ะจ้า มื้อนี้เราใช้ อั่น ฟางเปียกจ้า เอาเปียกเปียกเลยมา มาคลุมเลยจ้า เราก็สิบ่ใส่หนาปานใดจ้า ก็สิใส่พอประมาณ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่จ้ะนี่ สูตรใหม่คลุมฟางนำก้น เราปลูกไปก่อนค่อยมาคลุมฟางนำก้นจ้ะนี่ จ้า เราก็สิค่อยใส่ไป จ้า เราก็ได้คลุมฟางแล้วแล้วจ้าบัดนี้ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ประมาณนี้ล่ะ ก็สิอาดลาดไปเลย ยามนั้นเขาก็สิแทงยอด แทงยอดโผล่ขึ้นมาเลยจ้านี่ จ้า มื้อนี้เราใช้ อั่น เฟืองเปียก เพราะว่ามัน มันตากฝนอยู่แล้วจ้า ก็เลยได้ใช้เฟืองที่เปียก อั่น เฟืองแห้งก็ใช้ได้คือกันจ้า แต่ว่าของเรามันได้ตากฝนแล้ว เราก็เลยใช้ให้เบิด จ้า มาคลุมไว้เบิดแบบนี้จ้า จ้า แปลงข้างข้างของเรานี่ก็เป็นแปลง แปลงที่พร้อมส่งให้ลูกค้าจ้ะนี่ คืออายุเขาได้แล้วจ้ะนี่ แปลงข้างข้างนี่อายุได้สองเดือนขึ้นแล้วจ้ะนี่ พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วจ้า ของเรานี่มีต้นพันธุ์ขายตลอดทั้งปีเลยจ้ะ ต้นพันธุ์มีตลอดทั้งปีเลย จ้า อีกจักสองอาทิตย์เราสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้าว่า ที่เราคลุมฟางไว้นี่เขาสิขึ้นดีบ่เนาะจ้ะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า